สองนาทีนะครับ รู้เลยรถมือสองทำไมต้อง Ae Autocar เท่านั้นนะครับ จอง หก บาทนะครับ รับเลย iPhone หนึ่ง เครื่องนะครับ จอง หก บาทสัญญาเรื่องผ่านอนุมัติรับ iPhone ไป หนึ่ง เครื่องนะครับ สนใจที่ Ae Autocar จัดให้นะครับ วันนี้เรามาดูแก๊งมิซูบิชินะครับ All New Mitsubishi คันนี้นะครับเป็นแคปนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้เป็น สี่ ประตูปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้โห หน้าดำแล้วดำจากโรงงานนะครับ มาลำนี้ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับ สวยๆ มาลำนี้นะครับเป็น แคป ปี สองพันสิบแปด สวยๆ มาลำนี้นะครับ ไฮไลท์นะครับ ปี ปีอะไรวะ ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ คันนี้ปี ศูนย์เจ็ด โอ้โห บอกได้เลย ศูนย์เจ็ด ราคาเบามากนะครับ ใครอยากสนใจนะครับ อยากได้คันไหนที่ Ae Autocar ครับ จัดให้แล้วนะครับ สวยครบจบที่นี่ หก บาทออกเลยที่ Ae Autocar เท่านั้น สวัสดีครับ